อยู่ก็ไปใส่ในรถแล้วมันก็หอมแล้วก็บอกต่อๆกันว่าเป็นน้ำหอมรถซิ่ง สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ Linkไปเรื่อยนะฮะ ก็ไม่ได้ออกจากบ้านมา อันนี้น่าจะเป็นรอบ 2 เดือนเลยนะครับ มันจำเป็นจริงๆครับ เพราะว่าช่วงนี้แถวบ้านก็มีการก่อสร้างนะฮะ รถผมก็เลยโดนปูนต้องเอามาล้างนะครับ แล้วก็ที่เดิมเลยนะฮะปั๊มเชล ตรงข้ามศาลอาญาเพื่อนผมนั่นเองนะฮะก็มาใช้บริการกันได้ แล้วก็พอดีนะครับ เราไปเดินในซีเล็กเนาะเจอน้ำหอม ซึ่งปกติเนี่ยบางคนก็ใช้น้ำหอมในรถนะ อันนี้ต้องบอกก่อนนะครับว่าต้องศึกษาเพิ่มเติมนะ ถ้าพูดไปมันจะยาวมาก ผมก็ไม่ได้ใช้ตลอดนะ ผมสลับ ตอนนี้ผมก็ไม่ได้ใช้มาประมาณน่าจะ 2-3 เดือนแล้วแหละ ตั้งแต่เนี้ยมันหมดนะ หลายคนคงจะรู้จักกันอยู่แล้วเนาะ หรือว่าบางคนอาจจะยังไม่รู้จักนะครับ ก็บอกไว้ก่อนแล้วกัน ก็คือ ก็เป็นน้ำหอมที่ รถส่วนใหญ่นะฮะจะชอบใช้กัน รถแต่งอ่ะชอบใช้กันเลยเขาเรียกว่าน้ำหอมรถซิ่งนะน้ำหอมซิ่งอะไรก็แล้วแต่นะครับ แต่ไอโลโก้ด้านหลังนี้ไม่เกี่ยวนะ <laughs> มาจากข้างๆกันนะฮะสีชมพูตัวนี้ถือว่าหอมเนี่ย นี่มีกลิ่นอยู่เลยนะ แต่ว่าหมดแล้ว ถ้าดูข้างในเนี่ย คือผมแทบไม่เหลืออะไรละ บางมาก แต่พอโดนลมปุ๊บมันยังมีกลิ่นอยู่ แล้วแน่นอนตอนแรกผมจะซื้อตัวนี้มาใส่บ้างนะครับ ซึ่งจริงๆก็ไม่ได้ออกไปไหนหรอกนะฮะ แต่ว่า มันก็ให้มีกลิ่นหอมบ้างอะ เจออันใหม่เลย อยากลองดู อันนี้ผมไม่แน่ใจว่ามีใครใช้หรือยัง มันบอกเป็น new car เลยนะ อะไรนะ Clean New Car นะฮะ New ด้วย เดี๋ยวลองแกะดมกันหน่อยดีกว่าว่าเป็นยังไงนะครับ ไม่รู้จะหอมไหม ไม่รู้จะพลาดหรือเปล่า ก็ราคาต้องบอกก่อนนะครับว่าพวกนี้เนี่ย อันเก่าด้วยนะ มาให้ดูก่อน นี่เลย อ่ะ นี่นะครับ แล้วแต่นะฮะ บางร้านนะครับ บางคนก็ได้ราคาส่งมามีตั้งแต่ 70 กว่าบาทนะครับ 80 กว่าบาท 90 กว่าบาทก็มีนะฮะ วันนี้ผมได้ในราคา 87 บาท ซึ่งสีชมพูก็ 87 เหมือนกันนะครับ แต่ว่าอันนี้ มีอันเดียวด้วย แล้วเห็นเขียนว่าใหม่ ซึ่งจริงผมก็เพิ่งเคยเห็นเนี่ย ตัวเนี้ย New Car ก็เข้าใจว่าน่าจะเหมือนกับรถใหม่หรือเปล่า เปิดมากินแบบ เฮ้ย พลาสติกใหม่ๆ กินหนังใหม่ๆ อะไรเงี้ย เนาะ เดี๋ยวลองดูหน่อยดีกว่า อ่ะ ทุกอย่างก็เหมือนกันนะครับ โลโก้ packaging เหมือนกัน แต่แค่มีตัวเนี้ยที่มันใหม่ขึ้นมา นี่ มาแกะดมเลยดีกว่า เป็นสีเทานะครับ ไม่มีให้เลือกด้วย แกะแล้วนะ เฮ้ย เฮ้ย ได้กินไหม ก็หอมดีนะแต่ เหมือน ลำไยไหม ลิ้นจี่เหมือนขนมหวานอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะ อันนี้ความคิดเห็นส่วนตัวแล้วกันเนาะคือบางคนอาจจะบอกว่าหอมก็ได้แต่ก็ หรือผมไม่คุ้นชินหรือเปล่า ลองดมอันนี้แอร์พอดีช่องแอร์ มันก็กลิ่น แบรนด์ไหนอ่ะต้องบอกว่ากลิ่น New Car แบรนด์ไหนดีกว่าอันนี้แบบไม่มั่นใจไง ซึ่งถ้าเทียบอันเก่า อันนี้คือมันหอมแน่นอนอ่ะชัวร์เลยผมบอกไว้ว่าเนี่ยสีชมพูนะหอมแน่นอนนะครับแต่ถ้าอันนี้อันใหม่ ซึ่ง ถ้าผมจำไม่ผิดนะครั้งแรกที่ผมใช้ตัวนี้เนี่ยเปิดมาปั๊บประทับใจเลยไง แต่อันนี้ก็ อาจต้องใช้เวลานะแต่เอาแค่ตอนนี้ก่อนละกันนะฮะเพราะว่า ก็ไม่ได้ประทับใจเหมือนสีชมพูไงเปิดปุ๊บประทับใจเลยแต่ตัวนี้ อ่ะเป่าลมนิดนึง ก็ได้แหละมั้ง <laughs> ก็คิดว่าได้นะ ไปลองดูกันเองละกันนะฮะแต่สำหรับผมนะก็ถ้าตัวนี้หมด <laughs> คงกลับมาจะใช้ตัวนี้เหมือนเดิมดีกว่าอันนี้คืออมตะจริงๆนะครับสุดละอันเนี้ยสีชมพู แล้วก็ในเรื่องของความรู้ละกันในของน้ำหอมนะครับแน่นอนเดี๋ยวต้องมีคนติติงนะฮะว่าทำให้แอร์ตันอันนี้ผมต้องบอกก่อนนะครับว่าผมใช้เนี่ยตั้งแต่ซื้อรถใหม่ๆเลยนะ ผมก็ใช้อยู่นะ แต่อย่างที่บอกผมใช้อ่ะ ตัวนี้หมดแล้วผมก็จะเว้นไปเดือน2เดือนแล้วก็มาใช้ผมไม่ได้ใช้ตลอดนะแน่นอนว่าถ้าเกิดใช้ตลอดอ่ะอาจจะมีผลในเรื่องของแอร์ที่ทำให้มันตันหรือเปล่าผมไม่รู้แต่อย่างที่ผมเคยทำคลิปไปเนาะหน้าตาแบบเนี้ย เห็นไหมคือสภาพการล้างแอร์ผมไม่ได้ล้างมาประมาณ7ปีอ่ะ มันก็ไม่ได้ตันอะไรมากมายไงเพราะว่าอย่างที่บอกเราก็พยายามดูแลในเรื่องเช่นการแบบเปิดน้ำยาแอร์หรือพัดลมให้มันสัมพันธ์กันอ่ะ ไม่ได้แบบน้ำยาแอร์เยอะไปลมเบา มันก็ทำให้แบบมีเมือกอะไรเงี้ยหลายๆอย่างเนาะแต่พวกนี้ทำให้เกิดเมือกแน่ๆ ก็ผมก็ไม่ได้ใช้ตลอดนะครับอันนี้ต้องย้ำสำหรับคนที่ไม่รู้นะฮะ นานๆก็อย่างเงี้ยใช้1กระป๋องทีนึงก็หยุดไปสักเดือนนึงก็ได้2เดือนก็ได้นะฮะแล้วก็กลับมาใช้แบบนี้นะครับ แต่ถ้าใครมีความคิดเห็นอื่นนะฮะก็สามารถคอมเมนต์บอกแนะนำกันได้แต่นี้จากประสบการณ์ตัวเองนะครับที่หลายๆคนแบบ เฮ้ยอาจจะมีความเห็นต่างกันนะฮะไม่มีอะไรผิดไม่มีอะไรถูกแต่ที่แน่ๆผมรู้แค่ว่าไอ้พวกเนี้ยมันทำให้แอร์ตันแหละ แต่สำหรับตัวเองเนี่ยก็ไม่ได้ใช้ตลอดย้ำอีกรอบนะครับไม่ได้ใช้ตลอดต่อเนื่องนะครับ ช่วงนี้ก็ดูแลสุขภาพกันด้วยละกันนะฮะยังไงเดี๋ยวถ้ามีโอกาสเราก็เจาะไปทำคลิปได้เหมือนเดิมขอให้สถานการณ์มันดีขึ้นก่อนละกันรักษาสุขภาพด้วยละกันนะจ๊ะเช่นเคยนะอย่าลืมกดติดตาม Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะจ๊ะเพื่อรับคลิปใหม่ๆแจ้งเตือนลิงก์ไม่ได้จะพาคุณไปเที่ยวพาคุณไปกินแล้วก็พาไปรีวิวและพูดคุยในเรื่องของสายอาชีพเพิ่มเข้ามานะครับ บ๊ายบาย ขอกลับคำได้ไหมครับ ที่ผมบอกว่าอาจจะไม่ใช้ไอ้สีเทาตัวเนี้ย กลิ่น New Car เริ่มเปลี่ยนใจแล้วครับ เนื่องจากว่าเมื่อกี้ที่ผมรีวิวใช่ไหมเราเปิดมา แล้วก็ผมมาธุระที่โฮมโปรอีกจอดรถประมาณครึ่งชั่วโมงเข้ามาในรถสิริรวมนะ เปิดแล้ว1ชั่วโมง เฮ้ย กลิ่นมันเหมือนเข้าไปในโชว์รูมรถหรูอะ กลิ่นแบบหอมๆอะ ถ้าผมคุ้นเคยเหรอกลิ่นแบบไหนเดีย BM ไหม โชว์รูมอะ BM ไม่มั่นใจนะ เอาเป็นว่าโชว์รูมรถหรูแล้วกันกลิ่นมันแบบนั้นเลยเฮ้ยมันหอมอยู่ เริ่มลังเลละคือต้องบอกก่อนนะครับว่าไอเนี้ย หมดเกลี้ยงแล้วนะไม่มีเลยถ้าผมไม่ได้จ่อแอร์แบบเนี้ยคือกลิ่นมันไม่ออกนะครับเพราะฉะนั้นแน่นอนนะฮะว่าไอเนี้ยกลิ่นใหม่ๆล้วนๆเลย ซึ่งจะบอกว่าเมื่อก่อนเนี่ย King Stella เขาไม่ได้ทำมาเพื่อรถนะครับแต่ว่า อยู่ก็ไปใส่ในรถแล้วมันก็หอมแล้วก็บอกต่อๆกันว่าเป็นน้ำหอมรถซิ่งนะฮะแบบนี้นี่เอง แต่ทีนี้เนี่ยผมว่า King Stella เขาบอกว่าเฮ้ยรถมันใช้กันเยอะละผมทำตัวนี้เลยแล้วกันกลิ่น New Car เฮ้ยหอมอ่ะ ไออย่างที่บอกนะฮะอันนี้เป็นแค่ความคิดเห็นผมเองนะครับ อาจจะไม่ชอบก็ได้แต่ตอนนี้ผมรู้สึกเฮ้ยผมเริ่มชอบแล้วว่าจากที่ลองเปิดครั้งแรกปุ๊บมันไม่ได้ประทับใจที่บอกใช่ไหมแต่พอได้แบบ จอดทิ้งไว้ครึ่งชั่วโมงเมื่อกี้เนี่ย เฮ้ยเข้ามามันใช่อ่ะเฮ้ยมันเหมือนได้เราแบบสัมผัสรถใหม่อ่ะเข้าไปในโชว์รูมรถใหม่อะไรเงี้ย นี่เลยหน้าตากล่องมันนะฮะมันก็จะใส่มาแบบเนี้ย จึ๊บ นี่